ทีนี้การมองโลกทั้งหมดนั้น ถ้าว่าเรามองในทางที่ดีเกินไป ถ้าเราขาดความฉลาดกับตัวเองด้วยปัญญาแล้วเนี่ยอาจจะหลงก็ได้อาจลืมตัวก็ได้ เพราะนี่ว่ามองโลกในทางที่ดีเกินไป จะเกิดเสียใจในภายหลัง คือโลกของเรานี้ ถ้าว่า มัน เราเกิดขึ้นมาแล้วนะ ต้องมีความสุขกายมีความสุขใจตลอดนิรันดร์ ไม่มีความทุกข์อะไรเจือปนเลย ทุกคนมีความเยี่ยมเยี่ยมแจ่มใสตลอดเวลา ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ โลกเราก็พออยู่ได้ แต่นี่ไม่เป็นไปอย่างนั้น เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วต้องมีเรื่องต่างๆนานาประการ การภาวนาปฏิบัติเรียกว่าเป็นอุบายแก้ไขปัญหาเฉพาะตัว เรื่องคนอื่นสัตว์อื่นนั้นเอาไว้ทีหลัง เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะตัวให้ผ่านไปซะก่อน จึงจะเป็นผลดีกับเรา ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านเดียวกัน ทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูก ก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละเหมือนตัวเองทั้งหมดว่าต้องภาวนาอย่างนี้อย่างนี้ไปพร้อมๆกัน เมื่อมันเป็นไปไม่ได้ก็เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ได้ ในการมองโลกต้องมองในทางแง่ร้ายเอาไว้ก่อน ถ้ามองแง่ดีเกินไปเราจะหลง หลงโลกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไป แต่ว่าโลกของเราเนี่ยมีปัญหานานาประการ เราพยายามจะว่าความทุกข์ กายความทุกข์ใจก็อยู่กับโลกอันนี้ โทษภัยต่างๆเราได้รับอยู่ในขณะนี้ก็อยู่กับโลกอันนี้ สิ่งใดที่เรามองโลกในแง่ร้าย เราจะมองเอาไว้ แง่ดีก็มองเอาไว้ เพื่อว่าความเป็นจริงของโลกเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง ไม่ใช่จะดีตลอดไป ชั่วตลอดไป เราก็ต้องพิจารณากันให้มัน เป็นธรรมกันเอาไว้เป็นกลางๆเอาไว้ ถ้าเราไปเข้าข้างใดข้างหนึ่งว่าดีเกินไป แต่ถ้าหากว่ามันไม่ดีล่ะ ไอ้ความทุกข์จะตกกับใครอยู่กับเรานั่นแหละ เช่นว่าโลกอันนี้ใช่ว่าความต้องการของเราทั้งหลายต้องการดี ถ้าต้องการผัวก็ต้องการผัวที่ดี ต้องการเมียที่ดี ต้องการลูกที่ดี ตลอดที่อยู่ที่อาศัยต้องการดีกันทั้งหมด แต่เมื่อเราได้มาแล้วก็นึกว่าเป็นของดี แต่เมื่อว่ามาเป็นของปลอมขึ้นมาทีหลังล่ะ ใครเป็นคนทุกข์ ก็เราแหละเป็นคนทุกข์เอง พอเรามอง ในทางโลกแง่ดีเกินไป เมื่อความดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้ก็เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา นั่นแหละคือความ ความทุกข์ ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ จึงเป็นความทุกข์ที่เป็นพื้นฐาน ทุกคนได้ประสบการณ์อย่างนี้มาตลอด นี่เป็นหลักการที่เรามาคิดกัน มาคิดเพื่ออะไร คิดเพื่อว่าให้เห็นจริงตามเป็นจริงกับสิ่งเหล่านี้เอาไว้ เพื่อจะมองเห็นภาพพจน์ความเป็นมาของโลกในอดีตเป็นอย่างไร ในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรอนาคตเป็นอย่างไร เมื่อว่าเกิดตายกับโลกนี้ร้อยกับพันกันเป็นอีกอย่างไร เราก็จะมองเห็นชัดลงไปว่าการเกิดในโลกนี้ สาระที่ได้รับไม่เท่าที่ควร จุดหมายปลายทางในการเกิดคือเกิดคือตาย นั่น เรามองอย่างนี้นี่เป็นหลักเอาไว้ ถ้ามองในแง่ความเจริญของโลกนะ มันก่อให้เกิด ของจิตได้ลอยตามกระแสของโลกไปเฉยๆ เกิดความยึดความดีใจความภูมิใจความผูกพันกับโลกนี้ต่อไป แต่ที่จะเกิดความเบื่อหน่ายในโลกมันเบื่อไม่ได้ ท่านว่า นิพพิทา ความเบื่อหน่ายนะ เบื่อหน่ายได้อะไร เบื่อหน่ายในการที่มองโลกในแง่ไม่ดี แง่ที่เป็นทุกข์ แง่จะเป็นของไม่เที่ยง หรือมองแง่ได้ว่า ทุกคนเกิดมาแล้ว จำเป็นต้องมีความพลัดพรากจากกัน นี่แง่ร้าย หรือทุกคนเกิดมาแล้ว ก็มีการตายไปที่สิ้นสุด ถ้าเรามองอย่างนี้อยู่บ่อยๆแล้วมันจริงไหมที่นี่ มันจริงอย่างนั้นด้วย ดังเราเกิดมาในยุคนี้ เราเคยเห็นคน มีฐานะดีกว่าพวกเราทั้งหลายมีมากมาย แต่เมื่อเขาตายไปแล้วล่ะ สมบัติทั้งหมดนั้นมีใครบ้างหาผามไปติดตามตัวไปเองมีไหมไม่มี เราก็เหมือนกัน ถึงเราจะมีสมบัติที่ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเพียงวัตถุของโลก เราหามาใช้มาอาศัยกันอยู่ขณะประจำวัน เราต้องรู้จักวิธีการหา รู้จักวิธีการใช้ รู้จักวิธีการวาง อย่าไปยึดติดในวัตถุของโลกเนี่ยเป็นของเราตลอดไป ถ้ามีความยึดติดมากเท่าไหร่ เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเป็นไปตามความจริงของมันคือความไม่เที่ยงจะเกิดความทุกข์ขึ้นมากเท่านั้น นี่คือว่าหลักการพิจารณา การพิจารณาอย่างนี้คือว่าการเจริญ vipassana คือคิดหาโทษ คิดหาภัย คิดหาทุกข์ และคิดหาเหตุให้เกิดทุกข์ด้วย เพื่อให้เราได้ วางใจเราได้ว่าเนี่ยในโลกนี้ สาระสำคัญมันอยู่ที่ไหน อะไรบ้างเป็นของของเราในโลกนี้